ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะซึ่งหลังจากที่จบเกมค่ะแนวรับดาวรุ่งวัย 18 ปีก็บอกว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตัวเขานั้นก็แฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของตัวเองนะคะเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยทำให้เขาเล่นได้อย่างสบายใจซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆหลังจากนี้นะคะทีมก็จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่อจะเล่นเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 3 นะคะเขาเนี่ยก็จะทุ่มสุดตัวเลยเพื่อที่จะชนะให้ได้ด้วยนะคะสำหรับโปรแกรม pre-season ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สหรัฐอเมริกานั้นก็จะลงแข่ง 3 เกมนะคะจะเจอกับอาร์เซนอลในวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมต่อด้วยเรอัลเบติสในวันพุธที่ 31 กรกฎาคมแล้วก็ปิดท้ายกับลิเวอร์พูลนะคะเป็นบิ๊กแมตช์แดงเดือดที่สหรัฐอเมริกาวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ค่ะ
ตอนที่เกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครแหนงใจว่าเอ๊ะไอ้ที่รอดมาเนี่ย แม่ไม่ได้ตั้งใจฆ่าเราแต่เรามันหัวแข็งรอดออกมาได้ ไอ้
ได้เครดิตอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
โอเค ส่งไวใช้ได้ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อน